ซึ่งมักจะไม่ยอมกัน บริษัทนี้หน้าตานี้บริษัทหน้าตานี้เราก็จะคุยกันไม่ค่อยได้ นะครับแล้วเราก็จะแบบที่สุดแล้วเราคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ก็เลยให้เป็น guideline เฉยๆนะครับในแผ่น CD ที่ให้ไปเนี่ยมันจะมีบล็อกตัวอย่าง ของการ ใส่ข้อมูลเข้าไปในบล็อกแต่ไม่ได้บอกให้ใช้ตัวนั้นแต่เพียงแต่ว่าทำให้ดูว่า บล็อกที่มันมี deformation ติดอยู่เนี่ยมันหน้าตาเป็นยังไงเช่นผมยกตัวอย่างเช่นเราทำ elevation tag เนี่ย ที่เราเขียนสามเหลี่ยมแล้วขีดบอกว่าบวกเท่าไหร่อะไรเงี้ยนะครับทั่วๆไปเราก็จะเขียนสามเหลี่ยมขีดเส้นแล้วเราเขียน text มาว่าบวกเท่าไหร่ ในนี้มันจะเป็น attribute เพราะฉะนั้นก็จะเขียนว่า level เท่าไหร่นะครับหรือแม้กระทั่งประตูที่มีตัวอย่างใน CD ถ้าเดี๋ยวพวกเรากลับไปอาจจะไปเปิดดู ประตูเนี่ย มันจะมีข้อมูลยาวเหยียดแม้กระทั่ง manufacturing อะไรต่ออะไรเต็มไปหมดเลยแต่ว่ามองไม่เห็นซ่อนเอาไว้ในประตูตัวนั้นนี่เป็นตัวอย่างให้ดูส่วนว่าเราจะใช้หรือไม่ใช้นั่นเป็นอีกเรื่องแต่ในต่างประเทศเนี่ย เวลาเขาเอาบล็อกที่แบบตาม vendor ทั้งหลายแหล่เขาทำมาเนี่ยนะครับเขาจะติดข้อมูลเหล่านี้หมด ตัวอย่างบ้านเราที่ชัดที่สุดจะเป็นบล็อกของคอตโต้ บล็อกสุขภัณฑ์คอตโต้พวกเราเคยใช้กันใช่ไหมครับ บ่นนะครับเคยใช้แล้วมีใครบ่นเรื่องบล็อกคอตโต้ไหม หรือเขาแก้แล้วไม่รู้นะ คือบล็อกคอตโต้เนี่ยถ้าเป็นเวอร์ชันแรกนะครับ ผมจะเอามันไว้เป็นตัวอย่าง สอนนักเรียนถึงวิธีเขียนแบบที่ผิด เพราะว่า เวลาเขาเขียนสี่เหลี่ยมคือสุขภัณฑ์มันซ้ายขวาเหมือนกันเขาจะเขียนครึ่งหนึ่ง แล้วก็พลิกกลับไป นึกออกไหมครับแบบสุขภัณฑ์แปลนสวน สิ่งที่เกิดขึ้นตรงนี้มันมีเส้นสองเส้นติดกัน เรามองในเชิงการเขียนแบบด้วยมือเราบอกลากเส้นนี้ลากเส้นนี้ไม่เห็นผิด ไม่เห็นเกิดอะไรขึ้นในคอมพิวเตอร์มันคือสองเท่า คือสองเท่า เวลาคือสมัยก่อนผมมีเวลาเยอะหน่อยเวลาผมตรวจงานนักเรียนถ้าใครเขียนเส้นต่อกันสองเส้นเนี่ยผมหัก10คะแนน จาก50คือมันเป็นเรื่องที่ไม่สามารถจะเรียกไม่สามารถเรื่องที่ตรวจเจอยากมาก มันเป็นเรื่องที่ตรวจเจอยากมาก แต่มันเป็นเรื่องที่ติดเป็นนิสัย แล้วแก้ไม่ได้ ถ้าคนเคยชินการเขียนครึ่งแล้วพลิกเมื่อไหร่เนี่ยนะครับเข้าไปทำงานอีกกี่ปีเขาก็ทำแบบนี้ แล้วข้อมูลมันจะ double triple ไปเรื่อยๆลองนึกถึงเราเขียนอพาร์ตเมนต์หนึ่งอันหนึ่ง unit ซ้ายพลิกมาได้หนึ่งห้องก๊อปปี้ไปพลิกไปได้หนึ่งข้อมูลมันไม่รู้กี่เท่าที่มันจะเกิดขึ้นซึ่งนี่เป็นสิ่งที่ไม่ควรทำนะครับไม่ควรทำแล้วมันอย่างที่ผมเรียนคือมันแก้ไม่ได้ นิสัยมันแก้ยากนะครับ ยิ่งคนมี skill มากๆเนี่ยเขาจะ automatic เขาทำปุ๊บปุ๊บเร็วมากเลย แล้วเสร็จแล้วก็จะเกิดเคสแบบนี้ หรือว่าให้เส้น overlap กัน นะครับอย่างที่ผมยกตัวอย่างกรณีที่ผมที่เล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่าฝรั่งเขา verify drawing เราแล้วเขาตัดเขา reject drawing เราก็ทำยังไงอันนี้ทำง่ายมาก สิ่งแรกก็คือผมเช็คว่าเส้นซ้อนกันหรือเปล่า แล้วผมก็เขียนโปรแกรมเฉยๆเส้นซ้อน ผมก็ verify drawing เนี่ยถ้ามันป๊อปขึ้นมาบอกว่ามีเส้นซ้อนกัน จริงๆ ถ้าผมจะแกล้งอะเส้นเดียวผมก็ reject ซึ่งฝรั่งก็แกล้งนะครับพูดตรงๆก็แกล้ง หรืออีกประเภทเส้น overlap กัน ผมก็เขียนซอฟต์แวร์เช็คว่ามันเส้นมันมีแบบนี้หรือเปล่า ผมไม่ได้ตรวจ drawing เลยนะครับ ผม open มาเสร็จ ผมก็สั่งสแกนปื้ดแล้วมันก็บอกว่ามีเส้น overlap กัน ผมก็ส่งคืน แล้วถ้าเคี่ยวหน่อยผมก็บอก มันไม่ผ่านมาตรฐานแต่ไม่ตอบอะไรเลย เขียนอีเมลสั้นๆบอก แบบอะไรนะ ไม่ผ่าน แล้วก็จบแล้วก็ส่ง ซึ่งมันสร้างปัญหามาก แล้วคนที่เป็นคนดูแล production เนี่ยจะปวดหัวมากที่จะหาไม่เจอ ผมยืนยันว่าหาไม่เจอโดย manual ด้วยสายตา นะครับ แต่เพียงแต่ว่าคนที่เขาอาจจะใช้คล่องๆหน่อยเขาเขียนโปรแกรม test แต่คนที่เก่งกว่านั้นคือ พอเจอเส้นซ้อนกันแล้วทำให้มันไม่ซ้อนกัน ก็เขียนโปรแกรมอีกเลเวลหนึ่ง เดี๋ยวผมก็จะไปรับจ้างมาทำเดี๋ยวเส้นซ้อนกันจะไปรับจ้างมาเคลียร์ทิ้งอะไร แต่ว่ายังไงก็ตามที่เรากำลังพูดถึงว่ามันเป็นสิ่งซึ่งแก้ยากแล้วมันเป็นต้นทางของ drawing ซึ่งเราต้องพยายามให้แนวคิดเข้าไปแล้วปลูกฝังว่า มันเป็นเรื่องสำคัญ ต่อไปในอนาคตอันใกล้นะครับ เราไม่ได้ต้องการแค่ working drawing ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ แนวโน้มของงานทางด้านนี้สิ่งที่เราอยากได้ ซึ่งเราอยากได้มานานแล้วนะคือเรื่อง estimate นะครับ estimate เนี่ย คือเมื่อเราเขียนแบบจาก CAD มาได้เป็นเส้นเนี่ยนะครับ สิ่งที่เราอยากได้เนี่ยเราไม่ได้อยากได้แค่ พลอตออกมาเป็นกระดาษ แต่เราอยากได้ information ว่าตกลงแล้วมันมีผนังกี่ตารางเมตรอะไรกี่ตารางเมตร estimate เบื้องต้นเนี่ยผมว่าบริษัท architect ทำใช่ไหมครับ อย่างนั้นก็ทำ QS เบื้องต้นเป็นเท่าไหร่อะไรเงี้ยผมถามว่าทุกวันนี้ทำยังไง พลอตออกมา พลอตออกมาเสร็จ ถ้านับดวงโคมก็เอาปากกาแดงกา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 รอบที่หนึ่ง มันกาหมดยังวะซ้ำมาเปล่าเอาปากกาเขียวกากากาใช่ไหมครับ ซึ่งเห็นบ่อยๆในบริษัท โดยเฉพาะบริษัทก่อสร้าง เราจะเห็นเต็มไปด้วยดินสอไม้เหลาๆแล้วขีดขีด ซึ่ง ที่เกิดขึ้นหลักๆก็คือว่า ทำไมเราถึงจะลดตรงนั้นลงไปได้ ถ้า CAD drawing ที่เราเขียนเนี่ยมันมีมาตรฐานแล้วมันไม่หลุดเนี่ย เราก็นับได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างเสมอ ก็คือว่ายกตัวอย่างเช่นเรื่องของผนัง ถ้าเรา assume ว่าการเขียนผนังในแปลนคือเขียนสองเส้นเส้นคู่ ถ้าผมจะอุปโลกง่ายๆ ก็คือว่าอนุมานง่ายๆว่า ถ้าผมนับความยาวของเส้นเหล่านี้แล้วหารสองมันน่าจะเท่ากับความยาวของผนังที่ใช้ในฟลอร์นั้น แล้วก็คูณด้วยความสูง สมมติห้องนี้สูง3 เมตร ผมวัดความยาวได้เท่าไหร่ สมมติวัดมาได้100 เมตร ผมก็หาร2มันก็ต้องได้50คูณความสูง ผมจะได้ estimate คร่าวๆ มีคนก็มาเถียงผมว่ามันก็มีตรงหัวมุมมันไม่ได้ ผมไม่สนใจ มันจะ error นิดหน่อยก็ช่างมันเถอะ นะพวกเราก็ทราบดีว่าก่อสร้างจริงบอกตรงนี้4เมตรครึ่งถามจริงวัดได้4เมตรครึ่งว่าไม่ได้ งั้นผมต้องการ estimate ไวๆทำไงได้ถ้าผมเขียนด้วย CAD ไปเสร็จแล้วเขียนถูกต้อง ไม่มีเส้น overlap ไม่มีเส้น cross กัน ไม่มีเส้นทับกัน สิ่งที่ประเมินมันก็ถูก ใช่ไหมครับ อีกประเภทหนึ่งเขียนแบบ ด้วยมือยกตัวอย่างเขียนแบบด้วยมือก่อน มีกันศาสตร์ยื่นออกไปเมตรครึ่ง พอไปดูที่เสร็จผิดกฎหมายว่าเมตร20แล้วกัน ถามว่าในออฟฟิศเวลาเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์ทำยังไง draftsman ของพวกเราท่านถูกแล้ว dimension เขียนว่าเมตร50ก็คีย์เป็นเมตร20ใช่ไหมครับ เสร็จแล้วเวลาเรา ไปถอด แบบเนี่ย dimension จริงคือเมตร50ถูกไหมครับ ตัวเลขมันจะมากกว่าปกติ ถ้าเราเป็นผู้รับเหมาเราก็ไม่ได้งาน เพราะเราคิด over estimate ถูกไหมครับ ถ้าเราเป็น architect เจ้าของแบบ เราก็กำลังทำราคากลางสูงกว่าปกติ แล้วเราหาไม่เจอนะครับ หายากมากนะครับ ตอนแรกๆเนี่ยบริษัทก่อสร้างเนี่ยเจอเยอะ เพราะบริษัทก่อสร้างได้แบบจาก architect ไปก็พิมพ์เขียวกางบนโต๊ะขีดเส้นสีๆที่ผมว่าเอาไม้สเกลวัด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 โดยเชื่อว่า dimension นั้นถูก แต่เผอิญเราแก้ตัวเลข แล้วเสร็จแล้วก็เคยพูดกันติดตลกว่าประเทศไทยอาจจะเป็นประเทศเดียวที่มีการเขียน ในแบบว่า หากมีข้อสงสัยในแบบอยู่ผิดพลาดอะไรให้ติดต่อผู้ออกแบบ เคยถามว่ามีอย่างนี้ด้วยเหรออะไรแบบนี้นะครับ แต่ด้วยความที่เราก็ไม่รู้มันไปหลุดตรงไหนเราก็เขียนกันตัวเองว่า เผื่อว่าเขาจะไปคิด แต่ในความเป็นจริงเนี่ยตัวเลขแบบนี้พอมันเกิด error แบบนี้ขึ้นสุดท้าย กระบวนการเขียนแบบในคอมพิวเตอร์เนี่ยเราจะจบอยู่แค่ การเขียนแบบพล็อตในกระดาษจบ แต่ถ้าเราอยากจะได้ estimate แบบดีดนิ้วป๊อกมาเนี่ย ก็คือเราต้องแน่ใจว่า ทีมเราเนี่ยเขียนแบบไม่มีเส้นประเภทนี้ไม่มี overlap นะครับ อย่างที่ผมเรียนคือมันยาก เพราะมันเป็นนิสัย แก้ยากนะครับ แต่อันนี้เป็นประเด็นหนึ่งซึ่งทำให้การเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์บ้านเรามันไม่ค่อยจะไปก้าวหน้าเท่าที่ ครับ แล้วเราก็อยากจะใช้อยู่แค่นี้ แล้วจริงๆแล้วเราน่าจะได้อานิสงส์ของการทำ QS เบื้องต้น จากแบบ working drawing ถ้าเราลองคิดถึงว่าเราจ้างเราให้ คนในออฟฟิศเราไปนั่งคิดประมาณการคร่าวๆตรงนั้นเนี่ยอาจจะเสียเวลาอีกวัน2วัน3วันอะไรก็แล้วแต่ถ้า electronic drawing เราเชื่อใจได้ เราก็ตัด 2-3 วันนั้นทิ้งไปเลยได้ไหม ปัจจุบันผมเชื่อว่าหลายออฟฟิศมีนะครับที่ estimate ด้วยคอมพิวเตอร์แบบนี้แต่มันหวั่นใจนะพอทำเสร็จแล้วต้องไปนั่ง recheck อาจจะสุ่มตัวอย่างว่าถ้ามันไม่ผิดก็แล้วไปนะครับแต่นี่คือปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นกับการเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ โอเค ทีนี้ย้อนกลับมา สิ่งแรกที่ทำอยู่ในมาตรฐาน ซึ่งเราอาจจะทำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นกระบวนการเรียงแบบ แล้วก็เผอิญมันจะมีหัวเรื่องอยู่หน่อยหนึ่งก็คือมีโค้ดอยู่ข้างหน้า นะครับ เป็น discipline tag ก็คือบอกว่าตรงนี้เป็นกลุ่มของใครนะครับ แล้วก็จะใช้ตัวนี้เป็น key ในการแบ่งข้อมูล เพราะชื่อแฟ้มข้อมูลเนี่ย มันก็จะมีโค้ดเหล่านี้ติดมาทำให้เรารู้ว่าอันนี้เป็นของใครบ้าง นะฮะก็จะแบ่งแล้วก็วิธีเรียงลำดับก็จะเรียงตามนี้ นะครับ ก็คือเริ่มต้นจากใบปากหน้า general ครับ index อะไรก็ไล่ไปวัสดุกันไฟ civil landscape structure architect ก็เรียงอย่างเงี้ยครับ อันนี้ก็เป็นวิธีเรียง แบบตามมาตรฐานนะครับ ซึ่งเราจะ follow ตามนี้ก็ได้ มันก็ไม่ยากแล้ว มันแค่เรียงเฉยๆนี่นะฮะ มันก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะฮะ นี่เป็น systematic ที่เขาใช้อยู่ ทีนี้มาถึง <coughs> สองเรื่องที่เราจะคุยกันคือคำว่า sheet file กับ model file นะครับ ถ้าเราย้อนกลับไปตรงนี้นิดนึงขอว่าย้อนกลับไปดูตรงนี้นิด เราพูดถึง sheet file กับ model file มันก็คือ drawing file เหมือนกันเนี่ยแหละครับ แต่ว่า เขาแยกกลุ่มเพื่อบอกว่ามันคืออะไร ถ้าเรามองดูในนี้ ตัว sheet file หรือตัวแผ่นงาน ก็คือไอ้แผ่นที่เราเรียง A A1 A2 A3 A4 ที่เราเรียงกันนี่แหละ เราก็เรียกว่า sheet file ครับ sheet file ส่วนไอ้ตัว drawing ที่เป็น content เป็นรูปด้านแปลนรูปตัดอะไรก็แล้วแต่เราก็จะเรียกมันว่าเป็น model file นะครับ แต่เดิมเนี่ย เราไม่ได้แยก เพราะฉะนั้นเราจะเอา drawing กับ title block อยู่ในที่เดียวกันแบบนี้ เราก็เลยไม่รู้จะตกลงจะเรียกได้ไงว่า sheet file กับ model file เพราะตัวนี้ก็เป็นทั้งโมเดลและเป็นทั้ง sheet นะครับแต่ในทางปฏิบัติ ที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องเป็นแบบนี้ ก็คือว่าตัว sheet file เนี่ยมันจะเป็นแค่ จริงๆจะมีแค่ title block หรือจะว่าไปแล้วมันเป็นแค่ ในแง่ของมาตรฐานเขียนแบบเราเรียกเป็น placeholder เฉยๆคือมันเป็นแค่ที่ รวบรวมข้อมูลทั้งหลายแหล่เข้ามา title block ก็ดึงเข้ามาแปลนก็ดึงเข้ามารูปด้านก็ดึงเข้ามาครับเพราะฉะนั้น sheet file จะมีจำนวนเท่ากับ จำนวน drawing set ที่อยู่ในโปรเจกต์ สมมติว่าเราบอกว่ามีอยู่50 drawing เราก็จะมี sheet file อยู่50อัน นะครับ เสร็จแล้วไอ้แต่ละอันที่ดึงเข้ามาเนี่ยแยกแยกย่อยๆอยู่แล้วเรียกว่าเป็น model file เหตุผลที่เขาแยกเป็น model file เพราะถ้าเราย้อนกลับไปดูใน drawing set ที่พวกเราทำนะครับ เราอาจจะมีการเรียกใช้แปลน ในหลายๆ ครั้งของ drawing set แปลนอาจจะอยู่ในแปลนเฟอร์นิเจอร์ แปลนอันนี้อาจจะไปอยู่ในผังเกี่ยวกับเรื่อง life saving plan ซึ่งผมไม่แน่ใจกฎหมายเรากำหนดไหม life saving plan เราต้องทำไหม ต้องทำไหม ผมไม่ค่อยแน่ใจ ยังใช่ไหม คือถ้าเป็นต่างประเทศเขากำหนดว่าเราต้องมีเรื่อง safety ของไฟนะคือมันมีแปลนเฉพาะแค่บอกว่าทางหนีไฟอยู่ตรงไหนทรายอยู่ตรงไหนบ้าง อันไหนกันไฟกี่ชั่วโมงอะไรก็แล้วแต่ แล้วมันจะอยู่ใบแรก สังเกตดูถ้าไปดูตรงนี้นะครับมันจะอยู่ใบแรก เขาก็พูดติดตลกว่าถ้าใบแรกไม่ผ่านไม่เปิดต่อพูดง่ายๆนะครับ ก็คือต้องบอกว่า ชีวิตเขาเนี่ยอยู่ในตึกเนี่ยเราจะปลอดภัยไงเขาถือเป็นเรื่องซีเรียส เราก็เอาแปลนไปใช้ ใช่ไหมครับ พอมาถึงแปลน architect เราก็เอาแปลนแผ่นนั้นมาใช้อีก พอไปทำผังไฟฟ้าเราก็ไอ้แปลนแผ่นนั้นมาใช้อีกมันแปลนมันถูกใช้ไม่รู้กี่รอบใน cycle ของ sheet set ตัวเนี้ย รูปด้านอาจจะถูกใช้ในการแสดงรูปด้านปกติ ในการแสดง รูปด้าน detail ของ บัวอะไรก็แล้วแต่มันจะถูกใช้อยู่เรื่อยๆ มันมีการซ้ำซ้อนของ drawing อยู่เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเหตุผลที่มันเป็นไอ้ตัว sheet file กับ model file เพราะ model file นี่ไม่รู้ถูกใช้กี่ครั้ง นะครับ เมื่อมันถูกใช้หลาย ๆ ครั้งเนี่ยการที่มันไปมีตุ๊กตาอยู่อันเดียว ถ้ามีใครแก้ไขมันเนี่ย ในเซตเนี่ยถ้าดึงไปที่ไหนก็ตามมันก็จะมีความเปลี่ยนแปลงนั่นคือแนวคิด